นี่เป็นยา
อืม
เอาไปดองกับน้ำมูดเน่าก็ได้
น้ำเลยนะ
น้ำมูดเน่า
คืออะไรครู
น้ำปัสสาวะ จริงน้ำปัสสาวะเป็นยาแต่บางคนก็ตีความหมายว่าน้ำมูดก็ตีความหมายก็ตีความหมายก็ตีความหมายเน่าเนี่ยคือปัสสาวะวัวก็มีปัสสาวะเราเองนี่แหละแล้วก็ดองไว้เป็นยา ฉันเนี่ยในฉันเนี่ยในฉันเนี่ยในเก็บแล้วมาชิมเลยเป็นไงลูก
ฝาดฝาดนิดนึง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  ฝาดฝาดนิดนึง ฝาดฝาดนิดนึง
ขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ
กัดเต็มที่เลยเหรอ
เต็มที่
เจ็บแก้มเลย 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 เจ็บแก้มเลย
แล้วมันจะหวาน
เปรี้ยวจัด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 
เดี๋ยวมันจะหวานผมจะบอก
ใช่ใช่
เออ
รอก่อนรอก่อนอัพ
เมื่อกี้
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 รอก่อนอัพ